สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสอพาโชคสอพารวย channel ครับ มื้อนี้แอดพาพี่พาน้องมาเบิงตัวเลขแนวทางจากอุทัยเทวีครับ มื้อนี้อุทัยเทวีเข้ามาที่บ้านครับ ปกติก็บ่เห็นครับมื้อนี้แปลกครับ แอดก็เลยจับเพิ่นมาครับมาให้พี่ให้น้องเบิงมาเบิงนำกันครับ ว่าสิมีแนวทางตัวใดครับ อาจจะมีแนวทางดีๆสำหรับงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเนี่ยเนาะครับเอามาเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ
ตัวหานั่นเห็นชัดอยู่
เขามาใส่
จักแล้วมันบ่เห็นมันบ่มาจักเทียบ่มี
เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง
อืม
จักเทียแหม
มื้อนี้อยู่ดีๆเพิ่นก็มาหาครับอุทัยเทวีบุกถึงบ้านครับ
เพิ่นบ่เคยเข้ามาจักเทียแม่บางมาบ่มานะแม่บาง
อุทัยเทวีบุกถึงบ้านครับ
สุดไปบ้านบ้านน้าเพิ่นกับตัวน้อยๆจังซี่ล่ะ
อืม
เบิ่งเบิ่งใต้ข้างครับเบิ่งใต้ข้างครับพี่น้องครับ
คือสิเจ็ดหาอยู่รถอีกจ้ะ
ตัวไหนตัวไหน
วันนั้นก็ออกเจ็ดหาดิ
ฟันว่าเฮ็ดใบ
เบิ่งเบิ่งใต้ข้างมันเลขหยังน้อมาเบิ่งซอยกันนะเด้อพี่น้องเอ้ยบ้านนี้
หาฟันเก็บสัก
อืม เดี๋ยวเบิ่ง
แต่ว่าขันมาเบิ่งนี่มันเป็นเป็นเลขสิบเจ็ดเดี๋ยวนี้
อืม
เอาแม่นี่ลีนั่นเด้นั่นเด้
เจ็ดหาคักคัก เจ็ดหา เบิ่งอยู่โทรศัพท์
เบิ่งอยู่ในโทรศัพท์ติ
เบิ่งในโทรศัพท์มันเลขสิบเจ็ดนี่ เห็นเลขสิบเจ็ดอีหลีเด้อพี่น้อง เบิ่ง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 ซอยกันเบิ่งซอยกันเบิ่ง แต่ว่าเป็นหนึ่งเจ็ดโอ้อย่าดิ้นลูกอย่าดิ้น
อยู่นิ่ง
อยู่นิ่งๆ
อยู่ให้พ่อแม่พี่น้องเขาได้โชคได้ลาภ
อืม
นี่เลขแม่บาง
แต่ว่าอยู่ใต้ข้างเด้อบาดเนี่ย
เอามัดสุดตัว
ๆงวดประจำวันที่หนึ่งนี่บ่
นี่แอนนึกหนึ่ง
แต่แต่ว่าอันนี้มัน
อืม
กรกฎาคมนี่แหละแต่ว่าอยู่ใต้ข้างนี่บ่ครับ
อืม
สิบหกกรกฎาคม
อันนี้มะ อันนี้เอามัดสุดตัวนี่
อยู่ใต้ข้าง
นี่เอาทั้งนี้น้ำบ่ให้พลาดเลย บ่ให้พลาดจักตัวนี่
คือจังเป็นเลขไอ้
อืม
สี่แต่ว่า
แต่ว่าดังคัก
ไม่มันคือสิเป็นสี่สี่หนึ่งสี่สองไปจังซั่นปะ
ศูนย์สี่ แต่ว่าซื้อซื้อไว้หมดแล้วล่ะนี่
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่งสักทีกันแม่นสี่
ซื้อไว้หมดสุดตัวแล้วแต่ว่าบ่ซื้อแต่อันนี้
แต่ว่าสี่หนึ่งนี่มีสิทธิ์ได้เนาะ
อืม
สี่หนึ่งหนึ่งสี่สี่หนึ่งหนึ่งสี่เอาเบิ่งมันหลายตัวพี่น้องเบิ่งนำกันเด้อครับ
อันนี้ก็ซื้ออันนี้ก็ซื้ออันนี้บ่ซื้อ อันนี้อัน
เบิ่งโดนๆครับเบิ่งโดนๆเบิ่งนานๆแต่ละคนก็เห็นบ่คือกันหรอกให้พี่น้องเบิ่งเอา
ซื้อมันซื้อตัวละ ยี่สิบบาท
ไปจุดธูปอยู่หน้าปู่
มื้อนี้แปลกที่สุด
อีน้อยๆนั่นน่ะอุ้มหัวอยู่
โดนแล้วบ่เห็นบ่เห็นอุทัยทีวีมาบ้านนี่ครับ
บ่เต้นบ่ย่างไปจังไดนะหมู่นอนลง
โอ้เห็นอุทัยทีวีมาบ้านโดนแล้ว
อืม
เอาสั่น
แต่ว่าเลขสามก็ชัดอยู่เด้อครับ
สั่นขอให้เด้ อเพิ่นสิมาโศกมาให้โศกให้
นั่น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 บ้านนี้
อืมชัดแล้วบ่
เลขสามแห่งชัดคักเด้อบ้านนี้
เอาบัดนี้ผู้ขาสิอั่น ขอ
สามที่มากับหยังน้อถ้าสามมาเนี่ย
อืม
จักเพิ่นมาเห็นเลขสามห้าในท้องเพิ่น
โอ้มันมีหลายตัวเนาะ
สามห้า
มีหลายตัวมีหลายตัว แต่ว่าเลขเจ็ดนี่ชัดอยู่แล้วเลขเจ็ดยืนครับ
ยังบ่ทันได้ซื้อสามหา
เพิ่นว่าอืม
เลขเจ็ดเป็นตัวยืน
เพิ่นสิได้เฮ็ดบุญใหญ่อั่น เพิ่นสิได้เฮ็ดบุญใหญ่อยู่อั่น
เลขเจ็ดเป็นตัวยืน
อันวัดปู่พิบูลเฮา เพิ่นก็บ่มักดอกเรื่องให้เลขให้เบอร์แต่ว่า
เอาเบิงเบิงเบิงซอยกันห้อยพี่น้องคือผมเบิ่งมาเบิงซอยนั่นเนาะเห็นบ่บานนี่
ย่าเอิ้นมาให้ผู้ข้าก็ดีใจคือกันเด้อ
อืม
ก็เมื่อยทางเดินเนาะ
สามแห่งชัดเจนนี่
เอาอยู่นิ่งๆเฮ็ดดี
เอาจั่งซั้นก็ขอให้ได้ทำบุญว่าซั่น
สามชัดเถอะเด้อเนี่ยมาเบิงน้ำกันเด้อผู้ใดตาดีก็ได้ มาเบิงน้ำกันมาเบิงน้ำกันครับพี่น้อง อ้าวอีหลาอย่าเฝ้าไปใส่อย่าดิ้นแห้งอย่าดิ้นแห้ง
นี่มาว่า นี่บางมาเนาะค่ะ
ให้พี่น้องเบิ่งคักๆ
ศูนย์เก้า
อืม
เจ็ด วันศูนย์เจ็ด
ออกแค่บ่
แต่ว่าเลขนี่เลขนี่
ออกแค่บ่ออกแค่บ่
เลขอุทัยทีวีนี่ก็คักอยู่ดิ
ว่าตั้งเพิ่นตั้งมาให้โชคนะ
บัดนี้เดี๋ยว
มันมีหลายคือหลายตัวแท้เนาะบัดนี้
ตัดทิ้งนี่ที่แรก
เบิ่งใกล้ๆกันนะ
กับอันนี้นี่ศูนย์ เดี๋ยวตัดทิ้ง บัดนี้เลยมาคิด
อ้าวให้มันแม่นเด้
เอาเลขเจ้าของคักๆคือสิตัดทิ้งว่าซั่น
ออีหลาเอ้ยให้มันแม่น
เลยมาซื้อ
อีหลาหรือบักหลาเนาะนี่เนาะ อุทัยเทวีบุกบ้าน
อันนี้
ลูกบ้านพศ
ว่าเห็นอุทัยทีวีมาโดนแล้วเด้อครับ
กันแม่บางมาเพิ่นมารถดอเพิ่นมาให้โชควันนั้นแม่บาง ก็เห็นจังซี่แหละก็ออกเจ็ดหาดิล่ะ ออกงามงามเจ็ดหาล้าน
ไปใส่ก็พอแต่เก็บ
อย่าลืมอย่าลืมเลขหกเด้อครับ
ใส่พอแต่เจ็ดหามือนั่นก็ได้นั่นมาอีกแล้วคุณ
แต่ว่าหกมีอยู่ในนี้ หกชัดคือกันหกก็ได้นี่
โอ้เพิ่นมากินแม่งตัวนั้นเลย
ถ้าพี่น้องเบิ่งคักๆสิเห็นเป็นหกนะครับ
มากราบไป
ให้เพิ่นเบิ่งหาเพิ่น
หกก็งาม
หาเพิ่นมีโชค
เอาโชคลาภนี่มัน
หกหนึ่งหรือหกศูนย์
แต่ว่าหกนี่ เห็นว่าศูนย์อยู่แต่ท้องครับศูนย์อยู่บวกเงี้ยบักไงเลยมงกงเลยศูนย์
อืมยังเบ่งขึ้นแล้วบัดนี้
โอ้มือมือเพิ่นบังมือเพิ่นบัง เออนั่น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  ชัดเจน
น่าสิเว้าหยังให้แม่บางฟังคือลืมกัน
เจ็ด หนึ่ง เอาคือสิมาอยู่แต่เจ็ดกับหนึ่งแต่
โอ้ยบางล่างของมือคือพ่อคักๆ
ถ้าเจ็ดกับหนึ่งงามกว่าหมู่เด้ออยู่ในนี่
สิเว้าให้แม่บางฟัง
เจ็ดกับหนึ่งสวยกว่าโม
โอ้
เห็นชัดที่สุดเลย
ลูกสาวบอยไปมาของบ้านมือที่สอง
กับวันนี้คือกันเด้อเจ็ดหนึ่งวันหนึ่งมันออกศูนย์เจ็ดบาทนี่สิมาหนึ่งเจ็ดบ่หึ
เขาส่งเอียงมาให้ส่งเป่า ส่งเป่า
แต่ว่าสีก็มีดิ
ส่งมาแต่พัทยา
สีก็งามอยู่
บางอย่าง
อันสีนี่ก็เห็นบ่เห็นบ่ นี่สิมันศูนย์สี่บ่หึ
อืม
แม่นจะโทรมา
ตัวงามพอมันบ่
เออสีสีก็งาม
แต่ว่ามื้อนี้มันเป็นหยังคือเงียบแต่โทรมามันก็บ่รับ
อยู่ใต้ข้างไหมเห็นบ่สี
โทรมาซำนี้ล่ะโทรมาแม่ลืมลืมบ่ให้แม่ฟัง
งามครับ
ไม่
อืม
งามครับโอ้
ศูนย์สี่ ศูนย์สี่ก็งาม เอาเบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องเอา หลายหูหลายตาเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องกับเบิ่งเอาครับ นั่นนั่นนั่น หกหกร้อยมาแล้วครับหกร้อยมา แต่สี่ร้อยมาใส่หยัง
อยู่นิ่ง
นิ่ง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 เห็นอยู่ใต้ข้างนี่มันคือเป็นศูนย์เนาะ เป็นศูนย์เป็นสี่บ่ เอามาเบิ่งกันครับพี่น้องเบิ่งกันครับ แต่ว่าหนึ่งเจ็ดนี่ไปใส่กับว่าไปเด้อบาดนี่ พี่วีอยู่นี่แหละ หนึ่งกับเจ็ด งามกโม โอ้ดิ้นดิ้นดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นนิ่ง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  จังน้อยก็สีดิ้งออกมาตัวเลขสิถือ เบิ่งทองปุ่งทองปุ่งขึ้นแล้วทองปุ่งขึ้นแล้ว อ่านเห็นว่าบาทนี่หก แต่ว่าจังไรกับหนึ่งเจ็ดนี่งาม นี่นี่นี่หนึ่งเจ็ดงามกโม แต่ว่าพี่น้องอยู่ทางบ้านก็เบิ่งเอาเด้อครับเพิ่นมาให้โชคแล้วครับ มาอยู่บ้านมาเขามาหลังบ้านสพาโชคธรรมดาบ่เคยเห็นข้างโคกมาครับ เมื่อนี้มีพี่น้องมาเยี่ยมบ้าน เพิ่นออกมาเลยเพิ่นสิมาให้โชคให้ลาภครับ อ้าวพี่น้องเบิ่งน้ำกันเด้อพี่น้องอยู่ทางบ้านที่เห็นเป็นตัวใด แต่เบิ่งแล้วเห็นแล้วก็มือแรงเอาไปเสี่ยงไว้เด้อครับ อย่าเสี่ยงดีหลายมันสิบ่เห็น อ้าวนิ่งนิ่งลูกนิ่งนิ่ง
ๆอืมเรียกว่า
นิ่ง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 ใกล้แล้ว
อืม
ใกล้จะคลอดแล้ว โอ้ยแต่ว่าหนึ่งเจ็ดนี่ไปไสบ่ไปเด้อบาทนี่หนึ่งเจ็ด หรือสิมาออก ห่วย มันสิมาออกน้ำก้นงวดวังหนึ่งบอก
บ่แน่แล้ว
งวดวังหนึ่งเลขเพิ่นเด่นมาหนึ่งเจ็ดเนาะ
ออกตามลัง
ออกน้ำก้นเด้อพี่น้องไปหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เด้อ มันสิออกตัวเพิ่นบ่อั้นนี่ละ ตัวอื่นเพิ่นอั้นหมดแหม แต่หนึ่งเจ็ดเพิ่นบ่ทันอั้นแต่ว่าได้เข้าเบิ่งแรงอันย่างไปแถวนั้นเพิ่นว่าหนึ่งเจ็ดนี่มันดังมาแต่ไสหือว่าซั่น
อืม
ก็เลยบอกว่าบ่ฮู้เด้อจักดังมาแต่ไสว่าซั่นดอก แต่ว่าสิดังอีหลีล่ะครับหนึ่งเจ็ดนี่พี่น้อง อย่าลืมเด้อ เสียงเป็ดกับห้องครับ เสียงเป็ดกับห้องเอาเอาพี่น้องก็จะปากแห้งครับ
เออ เอาตึงแล้วท้องไข่แล้ว
อืม นั่นนั่นนั่นเห็นว่าท้องตึงแล้วครับ ศูนย์ก็ขึ้นมาครับ ศูนย์ก็ขึ้นมาแล้วท้องตึงแล้วครับ หนึ่งเจ็ด หนึ่งศูนย์ครับหนึ่งศูนย์ก็มีอีกห้วย จ้อเขาจ้อเขาแถวบ้านเนี่ย หรือที่มาหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งนี่หลีบ่ เอาทุกอย่างมันเป็นไปได้เด้อครับพี่น้อง
มันเขียนไว้
เป็นไปได้เป็นไปได้
เขียนไว้
ขันไล่หลักหนึ่งก็อย่าลืมหนึ่งแปดน้ำเนาะแต่ว่าพี่น้องที่เห็นหมูแต่ว่าเห็นผมเห็นหนึ่งเจ็ดครับแอดเห็นหนึ่งเจ็ด
หนึ่งเจ็ด
นะตาดีได้ตาใบเสียคือเพิ่นว่าแล้วเนาะ พี่น้องก็เบิ่งแล้วเอาไปวิเคราะห์เอาครับทุกอย่างมีความเป็นไปได้ครับ เอาสำหรับคลิปนี้คือสิพ่อแค่นี้แหละครับท่านผู้ชมครับก็ขอให้พี่น้องเฮาโชคดีกับอุทัยเทวีเด้อครับเด้อ ครับให้นอนหลับฝันดีให้โชคดีสำหรับวันที่หนึ่ง
เก้าเดี๋ยวไปเรียนหนึ่ง
กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าโชคดีครับสวัสดีครับ